มาถึงบ่อแล้วนะจ๊ะทุกคน บ่อตกปลาจ้า ตกปลาวันหยุดเด้อค่ะพี่น้อง เลิศบ่มีไผ ทันได้มีไผมาเลยค่ะ ถึงที่หมายแล้วเด้อจ้า เป็นบ่อตกปลา บ่อตกปลาค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดี แดดบ่ออกเลยค่ะ เลิศ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีก สบายมาตกปลาเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้วันหยุด มาฮอดบ่อปลาแล้วเรียบร้อยค่ะ ยังไม่มีคนมาเลยเด้อพี่น้อง <laughs> อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ เตรียมเบ็ด เตรียมเบ็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ผสมอาหารนะคะ ผสมอาหารเด้อพี่น้อง ผสมอาหารก่อนเด้อค่ะ ก่อนจะตกพี่น้อง โอ้ย อากาศเป็นใจคักค่ะมื้อนี้
โอ้ย เละไปอะ
อุ้ย ถังหล่น
เอาถังสีเข้ามาแล้ว
ดอกมันมีแต่เก่าๆ อะ ไปให้อาหารไก่หมด
มีสั่ง
ไปหยิบเอาจากตรงนั้น
สั่งยำสั่งอะไรไหม
ส้มตำก็มีนะจ๊ะ จ้า ตอนเที่ยงก็ได้จากกาแฟสดอะไรก็มีไอติมทอดเมนู
จ้า
ของฟาร์ม
โอเค
เดี๋ยวผมสั่งสัก
ผัดเผ็ดเนื้อหน่อไม้
ประเดิมก่อน เพราะเดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวสั่ง
ได้ได้ได้
เพื่อนกำลัง
วันนี้อากาศน่าจะโอเคอยู่พี่ ไม่น่าจะไม่ค่อยร้อนจ้าพี่
เพื่อนมันไกล
แต่เนี่ยเดี๋ยวเอ็มก็จะลงแล้ว ถ้าเกิดมันไม่ตก 3 วันนะลงได้พี่ นี่มันไม่ตกมา 3 วันแล้วไง
เออครับ
จ้ะ เอ็ม พี่ หน้าดินของเอ็มมันเป็นดินโถมไง ทีนี้พอเมื่อเราพอฝนตกมันจะดูนะเนี่ยมันแข็งนะพี่ แต่พอรถวิ่งอะยุบเลยนะ วันนั้นลูกค้าติดต้องเอารถมาดึงกัน
บ่อลึกเลยพี่
พี่เอาน้ำมาด้วยนะคะ น้ำขวดใหญ่
น้ำเปล่าขวดใหญ่น้ำแข็งจากกระติกไหมพี่
สองขวด
20 บาท
ค่ะ หมักกระตินค่ะ อะไรอ่ะ
ไส้เดือน
ไส้เดือน
นี่ลองดูว่าปลาในบ่อมีอะไร เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันมีปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้ามันสวายเยอะเราก็จะตีเป็น แล้วก็ลอย แล้วก็วิ่งนะครับ แล้วก็วิ่งใช้เหยื่อเบาๆ แล้วก็ปล่อยให้ลอย แต่อันนี้จะลองหน้าดินก่อน เพราะเห็นเขาว่ามีปลานิลไซส์ใหญ่แล้วก็ยี่สกเยอะ เราเลยไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวลองดูก่อน
ไปซื้อมานี่ถุงหนึ่งจะมีกี่ตัวเนี่ย
ตกตัวละบาท
อันนี้กี่บาท
นี่ถุงละ20 60 บาท3ถุง
ตัวละบาท20ตัว
จริงๆเลี้ยงขายดีนะเนี่ย ดูดิ
ซื้อเขาเถอะ โอ้ตัวใหญ่มากอะ ไปปั้นเหยื่อ ปั้นแน่นๆนะไม่ใช่ปั้น <laughs> ปั้นกระจาย
อันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่อ่อยนะครับตอนนี้เป็นบ่อฟิชชิ่ง ตีเลย
บ่อฟิชชิ่งตีเลยเด้อพี่น้องตีเลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นบ่อที่ ตามธรรมชาติเราอาจจะต้อง
โอ้
โยนเพื่อเอากินก่อน
โห ปลากระโดดเด้อพี่น้องปลาขึ้นปลาบ้อนบ้านเฮา เขาเรียกปลาบ้อน
โอ้โหปลานิลจริงว่ะ
ปลานิลเนาะตัวเล็กเนาะ โอ้ย <laughs> เบ็ดแรกนะครับ ปลานิลจ้าพี่น้อง แล้วใส่อะไรล่ะทีนี้
ไม่มี
เอ้า สั่งเนื้อนี่มากินเด้อพี่น้อง เนื้อผัดหน่อไม้ดอง โอ้ชุดสองนะคะไม้สอง คู่เลย ว้า ไซส์กำลังกิน ตอดเฉยๆหรือว่าอยู่ไหม ลองฮะลองมันฮะ
ไม่กินมันเอามันไว้
แต่นั้นบอกว่าพี่ผมไม่อยากสั่งเลยผมเอามันเพราะว่าหัวไม่ขาหัวเราะใหญ่เลยบอก
<laughs> อันนี้ใส่มันด้วยฮะ
จะเป็นมันหมู
เปลี่ยนเป็นมันหมูเด้อพี่น้อง ลอง โอ้
เมา เล่นมุก
ใส่อีกอันหนึ่งจะมา
เล่นมุกเขาเล่นมุก
ตีอีกอัน
มุกเฉยๆสวย
เดี๋ยวดิให้มันเห็นตัวก่อนดิเออ
เอ็นวิ่งเอ็นวิ่ง
ปลายโก่งเลยนะเนี่ย นี่ดิ
น้ำแดงได้ผลมาหมด
ไหน
ยี่สกว่ะไม่ใหญ่เท่าไหร่วะ
นะ
สกที่
โอ้
ดามสั้นหรือเปล่า สวย เออสวย
โอ้เลิศเลิศเลิศโอ้
เอาแล้ว
โอ้ มีใส่มีใส่ด้วยพี่น้อง มีไส้จ้า ไว้บึกกับตอนแรก
แต่เอ็นไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะ
อืม
แต่เอ็นวิ่งวันนี้
เอาแล้วล่ะมาอีกหนึ่ง
เออ มาอีกหนึ่งแล้ว
น้ำแดงมาแล้ว
โอ้ลาบปลาแท้ๆละมื้อแลงนี่ เคยเห็นบ่ลาบปลาอั่นเอาเกล็ดมันไปทอดอ่ะ เออ ปลาอะไร
ยี่สกเทศ
อืม ยี่สกเทศ ไปแล้ว
เหรอ
อืม
ไปได้
โอ้พ่อได้อยู่ด้วยพี่น้อง สับมะละกอก่อน ไม่ไหวแล้วต้องตำ ร่างกายต้องการปลาร้า <laughs> มาจ้ะพี่น้องตกปลา
นี่ได้ ใหญ่แล้วกำลังจะขึ้นแล้วนะ
ตำท้ายรถเลยเด้อจ้า เปิดท้ายรถตำเลย มึงพี่น้องท้ายรถมีฮอดผักบุ้งเด้อค่ะ ผักบุ้งยอดงามงามพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง
เอาแล้วเรากินอะไร
สบายเตรียม
คิว
ตำบักฮุ่งนะคะพี่น้อง
เหรอ
ตำบักฮุ่ง ตำบักฮุ่งขอบสระขอบสระตกปลา เด้อค่ะพี่น้อง
หมดทั้งหมดมีที่อย่างเงี้ยที่มอง
ตำบักฮุ่งเด้อพี่น้อง ส้มตำส้มตำมาตกปลาเด้อพี่น้อง ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายจ้า น้ำตาล แซ่บแซ่บพี่น้อง เอ้ยพูดอ่ะ แซ่บแซ่บครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว
หมออัดแล้ว
ส้มตำส้มตำจ้า โอ้
ไอหมูเนี่ยไปด้วยประจำไหมครับไอหมูเนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นน้ำแดง
ไอ้นี่มันเป็น นักดนตรีดังแล้ว
น้ำแดง น้ำแดงขนมปังนะจ๊ะ จิ้มจุ่มค่ะ จิ้มจุ่มหอมๆจ้า โอ้ย <laughs>
คนก่อนแล้วทีนี้
เนี่ย
ครึ่งโลได้นะตัวนี้
<laughs> เออ
มา อีกหนึ่งแต้ม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย
อุ้ย
อ่า
เกือบเท่าปลายี่สกเลย
น่าล่ะ
นินใหญ่อีกแล้ว
นะ
โอ้
เออ เลิศ เฮ้ยเธอเบาๆเดี๋ยวปากมันนะนี่
โห
6 ขีดแล้ว
ใช่ไหม
ของเดียวยังเงียบอยู่เลยครับ
เออมีไซส์มีไซส์เออ
เอาอะไรลูก
สงสัยจะหมานนะคะหมานแต่ปลานิลกระเดิดอยู่
ใช้ได้ใช้ได้มา
ใช้ได้ใช้ได้
ขอท่าอะไรไปเนี่ย
แล้วก็เอาเบ็ดมาเกี่ยวขา เอาไว้ผ้าโรงพยาบาล โอ้ยใหญ่กว่าเมื่อกี้กันอ้วน
ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม
อ้วนบึกเลยเนี่ย
อืม
มือโอ้โห
เดี๋ยวยังเงียบอยู่เลย
โอ้โห นี่จะเต็มกระชังอยู่แล้วเนี่ย ไม่รู้จะทำไงเนี่ย
<laughs> หลังจากได้มาแล้วนะคะ อุ้ย
พอเริ่มได้เยอะเริ่มเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหม เห็นไหมมันก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยมาทีเลยวะ
<laughs> อืม
เกี่ยวอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะ ไป อืม
ร้อยแม่งตัวเล็กเงี้ยตีป่ะ ตีมันนี่เนี่ย ตัวจริงนี่โอ้ยบินมา
เบาเบาเบา
คิดว่าจะรอดไง
เดี๋ยวปากฉีก
โอ้โห นี่เสียนออฟนะ ตบปากสิ
ได้อยู่
โอ้ย
นี่แหละ
มันจอยเด้อตาหัวชีวิตน้อยๆให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว
อ้าวอ้าว